ตอนนี้ก็อยู่ในในร้านแล้วนะคะ เป็นบรรยากาศโซน outdoor เนาะ ก็จะเป็นแบบ เอ่อ ข้างหลังผึ้งเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบโกดังเนาะ เดี๋ยวแพลนไปให้เห็น นี่ ข้างๆก็จะเป็นโซนด้านในของร้านกาแฟ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ว่าร้านนี้เนี่ยที่หนูว่าดีพี่ว่าไงเนี่ย มีอะไรเด็ดกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยจ้า โอเคนะคะ วันนี้เราอยู่กันกับนะคะ หนูว่าดีแล้วพี่ว่าไงนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่นะคะ ที่บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ยังไม่เฉลยนะว่าคาเฟ่อะไร เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบนอกก่อนเนาะ การเดินทางนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็มาจากโชคชัยสี่นะคะ เข้าซอย ห้าสิบสอง อะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวไปใส่ใน คีย์เบิลเองเนาะ <laughs> โอเค เราก็จะเห็นร้านแล้วเนาะ โอ้ ไปกันเลย คนแน่นมากค่ะทุกคนนะคะ นี่บรรยากาศตอนนี้นะคะ เรากำลังจะถึงหน้าร้านแล้วนะคะ มีจุดเช็คอินด้วย แล้วก็มีพ่นฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ที่นี่นะคะ มั่นใจในมาตรการความปลอดภัยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันก่อนนะคะ แพนให้ดูรอบๆ มีโซนด้านนอกที่เป็นสวน แล้วก็สระว่ายน้ำด้วยนะคะ อ่ะ ลักษณะของร้านเนี่ยก็จะเป็นแบบคล้ายๆโกดังเลยเนาะ หลังคาสูงมากๆ เดี๋ยวเราเข้ากันไปเลย เย้ และนี่คือร้านสโลสเลนั่นเอง ไม่ใช่ <laughs> แย่แล้วนะคะ ที่นี่คือ Slowly นะคะนี่ก็เป็นมุมยอดฮิตของที่นี่อีกหนึ่งมุมเลยนะคะ ด้านหลังของผึ้งเอง จะเป็นกล้องนะคะ แบบหลายรุ่นมากๆเลย นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ก็จะเป็นกล้องนะคะ รุ่นเก่าแบบโบราณนะคะ แล้วก็แบบว่าค่อนข้างที่จะวินเทจมากๆเลยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่หลายๆคนนะคะ นี่ก็จะมานั่งถ่ายรูปแบบนี้ โหเรียกว่าหนูว่าดีแล้วพี่ว่าไงคะมุมเนี้ย เนี่ยค่ะมุมสั่งเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ขนมของเรานะคะก็ จะ เป็นมุมนี้เลย แหมเดี๋ยวเราจะมาสั่งกันนะคะดูว่าร้านเนี้ยเขามีเมนูอะไรดีบ้างนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่มองหานะคะคาเฟ่ที่ บรรยากาศดีๆนะคะ เครื่องดื่มอร่อยๆแล้วก็มีขนมให้ทานเล่นด้วยเนี่ยที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่อยากจะแนะนำเนาะอยู่ย่านลาดพร้าวโชคชัยสี่นี่เอง ตอนนี้บรรยากาศในร้านก็คือเรานั่งอยู่ในโซนด้านในแบบ แอร์เย็นสบายชอบมากเป็นบ่ายวันอาทิตย์ที่เราควรจะแบบใช้เวลากับที่นี่นะคะ แล้วเราก็สั่งขนมมาทานแล้วด้วย อร่อย วันนี้เพิ่งทานเป็นครัวซอง ประเด็นคือ เก็บภาพไม่ทันค่ะคุณผู้ชม ดิฉันหิว ดิฉันก็เลยแบบว่าทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีภาพแปะให้ดูแล้วกันว่าครัวซองของที่นี่เป็นยังไง ตอนนี้เราเหลือแค่นี้ค่ะ บลูเบอร์รี่ค่ะ ก็เป็นร้านที่แบบมีเพลงที่แบบว่าเป็น บรรเลงอะให้ฟังตลอดเลย แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นถ้าอยากจะได้มุมทำงานที่สงบสงบก็อาจจะไม่ใช่นะ คืออาจจะต้องมาแบบบ่ายของวันธรรมดาอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบพลุกพล่านถ่ายรูป คือมุมถ่ายรูปมันเยอะมากไง คุณก็จะเจอแบบ นั่งนั่งในร้านใช่ไหมก็แบบเอ้ยคนนั้นคนนี้ถ่ายรูปมุมนั้นมุมนี้ในร้านเนี่ยเยอะมากก็อาจจะแบบไม่ไม่ได้เงียบสงบสำหรับเหมาะสำหรับการแบบมานั่งทำงานหรือว่าคิดงานอะไรเท่าไหร่ในในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ว่าวันธรรมดาเนี่ยในช่วงบ่ายเนี่ยแบบแนะนำเลยมาที่นี่ได้เลยนะจ๊ะ หนูว่าดีจ้า ทำไมออกเหนือเหมือนแบบ รู้เลยว่าไม่ใช่คนกรุงเทพใช่ปะ ก็ ชื่อร้านที่นี่นะคะก็คือ Slowly ตอนแรกอะต้องบอกเลยว่า เข้าใจไปเอง เห็นเขาเขียนใช่ไหม อะไรนะ S L O แล้วก็แล้วก็ L E ดิฉันค่ะด้วยความว่ารู้จักกับอ่าหุ้นส่วนร้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็รู้รู้คือคำว่ารู้จักกันอ่ะ มันก็จะรู้พื้นเพกันใช่ไหมพอตั้งชื่อร้านฉันก็นึกว่าเขาตั้งชื่อว่าอะไรสโหลสเลคุณผู้ชม ไม่ไม่ได้อ่านว่า slowly นะคะ ก็คือเข้าใจผิดมาตั้งนานมากว่ามันคือร้านสโลสเลจริงๆแล้วไม่ใช่นะที่นี่อ่ะที่นี่นะคะ ชื่อร้านนะคะ slowly นะคะ แต่แอบกระซิบนิดนึงเจ้าของร้านบอกว่าถ้าเกิดว่ามากลางคืนก็อาจจะสโลสเลได้นะจ๊ะ ชอบแบบไหนก็มาแบบนั้นเด้อ ด้านนอกนะคะ จะเป็นแบบมุมแบบสระว่ายน้ำสามารถแบบมาเช่าสถานที่แบบว่าก็มีกองแบบมาถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะ ก็ช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยก็บรรยากาศดีนะคะ ถ่ายรูปสวยมาก วันนี้เราพามาในบรรยากาศของ slowly กันก่อน ถ้าแบบสโลสเลเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องนัดกันนะคะ หลังไมค์คนกินครัวซองหมดหนึ่งชิ้นในคนเดียว เดี๋ยวเราจะพาเดินชมนะคะ บรรยากาศของร้าน slowly ต้องต้องท่องก่อนว่ามันคือ slowly มันคือกลางวันมันจะเป็น slowly เพราะว่ากลางคืนมันจะเป็นอะไรคะ สโลสเลนะคะ เราตั้งชื่อเองนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูนิดนึง สวัสดีอาจุมม่าของเราก่อน
สวัสดี
หนูว่าดีอาจุมม่าว่าดีไหมคะ
ว่าดีค่ะ
โอเค นี่คือชื่อรายการของเรานะคะ ทุกคนต้องท่องไว้ หนูว่าดี พี่ว่าดีเอ้ยอะไรวะ
อ๋อ
อะไรแล้วนะ
หนูว่าดี พี่ว่าดีไหม
หนูว่าดีพี่ว่าไง
อ๋อ พี่ว่าดี
โอเค พี่พี่ก็ว่าดีเนาะ
พี่ก็ว่าดีค่ะ
โอเค ด้านหลังของเรานะคะ เป็น
จริงๆ ฉันไม่ได้เตี้ยนะ
<laughs> หนูว่าดีค่ะ <laughs> นี่นะคะก็เป็นสตูดิโอนะคะ ด้านในเป็นสตูดิโอ สามารถเช่าได้ หนูว่าดีอาจุมาว่าไง
ว่าดีค่ะ
<laughs> โอเคแล้วเราก็จะไปต่อกันในบรรยากาศของสระว่ายน้ำก่อนนะคะ
ฉันหาย เดี๋ยวฉัน
เราจะไปพาไปดูสระว่ายน้ำของที่นี่นะ
รีบขึ้นเหรอคะ เดินไม่ถนัดเหรอคะ
ความใส่ส้นสูงอ่ะ หนูว่าดีแหละ เวลาถ่ายรูปอ่ะ พี่ว่าไงไม่รู้อ่ะ มา
เออ
นี่นะคะสระว่ายน้ำของที่นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพในมุมของสระว่ายน้ำกันค่ะ ดูซิว่าที่เนี่ยถ่ายสระว่ายน้ำยังไงให้สวยนะคะ เดี๋ยวอาจุมม่าของเรานะคะ ก็จะเป็นตากล้องแล้วก็จะถืออันนี้ด้วยนะคะ
ต้องไปนั่งมุมตรงนู้นนะคะ
ถ่ายมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ มุมไหนคะ
นี่เลยค่ะ มุมนี้เลยค่ะ มุมนี้ <laughs> มุมค่ะ
<laughs>
มุมนี้นะคะ แล้วก็หันหน้ามาค่ะ <laughs> ระวังโทรศัพท์ไว้นะคะ เออ
นี่ถ้าถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่นะคะ ก็จะต้องเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะ point ของมันอะเป็น
Signature ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นมุมเช็คอิน
เออเป็นเป็นมุมนี้เลยที่ต้องแบบมาถ่ายที่สระว่ายน้ำนะคะ หันหน้ามาฟึบนะคะ แล้วก็อย่าก้าวไปข้างหน้าเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นจะเริ่มไม่ดีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บภาพนิ่งกันดีกว่า
ค่ะ
ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะที่นั่งริมสระเลยนะ โห บรรยากาศแบบว่า อยากลงไปว่ายน้ำอ่ะ ที่นี่มีอะไรเด็ดคะอาจุมมา
ก็น่าจะเป็นหุ้นส่วนนี้แหละ
โอเค หนูว่าดี หนูว่าดี
พี่ว่าดี
คุณเปลี่ยนอู้ ถึงกับติดติดกับขัดกัน <laughs> แย่แล้วค่ะ แย่แล้ว
เด่นแค่นี้แหละ
เด่นแค่นี้แหละ
ตอนนี้เรากำลังเช็ครูปกันอยู่นะคะ
เฮ้ยสวยสวย
โอ้ สวยมากๆ เพราะว่าเรามี
นี่ทำความดีเยอะเหรอ
ทำไมคะ
ได้ไอเนี่ยแต้มความดีอ่ะ
อ่า มันเป็นส่วนลดค่ะ ตอน <laughs> เต็ม
<laughs> เฮ้ยอันนี้ดูดิ damage มันแรงมาก
อุ๊ย
อืมเนี่ยดูดิ
หนูว่าดี
อืมเรื่องสวยดี
สวยนะ อืมท้องฟ้าก็สวย
แย่แล้วเขาไม่ได้ชมเราค่ะ
เพราะเทรดกล้องเฮียที่ผ่านแอปแล้ว
ดูนี้ก็สวย
โอ้ย
ไหนดูดิ เฮีย
ไอ้ยะหนูว่าดี ร้านนี้มาเลยมาเลยหุ้นส่วนดีจริงๆ ช่วยถ่ายรูปให้เราด้วยเขาก็จะรู้เลยนะคะ ว่ามุมไหนนะคะที่จะต้องถ่ายนะคะ เขาจะพาเรามาเลย โอ้ ขายาวร้อยแปดสิบ
แต่เราเราเราไม่ส่งให้นะให้พูด
เราไม่ส่งให้ใช่ นี่ไงมันเลยมันเลยเอาโทรศัพท์มาให้ผมถ่าย
รูปเหมือนเหมือน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวจะเอารูปไปติดจานก่อนแล้วขายเป็นจาน
<laughs> ใช่ใช่
เออใช่
เหมือนไปภูเก็ต
ไปซื้อจานที่ระลึกได้หน้า
อ๋อ
คาเฟ่นะคะ
เวลาแบบตลาดน้ำไม่นี่ก็มี
เออ
เออ
ตลาดน้ำอะไรไม่รู้วันนั้นไปร้อยหนึ่งค่ะ
เออ
<laughs> ถ่ายรูปติดจานนะคะเดี๋ยวตอนตอน
ทัวร์ลง
เออ
กลับนะคะ เขาก็จะวางจานไว้ให้เราซื้อ เดี๋ยวหุ้นส่วนเขาก็จะถ่ายรูปให้เรา
แล้วก็ไปติดจาน
ปริ้นแล้วก็ติดจาน
ใช่แล้วให้ให้ดูรูปก่อนว่าสวยสวยมากเลยค่ะที่ซื้อที่จานนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ หนูว่าดีค่ะพี่